พามาชมนะคะ คุ้มขุนแผนนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ไม่รู้แบตจะหมดตอนไหนนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> แบตจะหมดนะคะ เข้ามาแล้วนะคะนี่นะคะก็เป็น รูปปั้นนะคะขุนแผนกับนางพิมพ์นะคะ ต้นมะขามยักษ์นะคะอายุพันปีนะคะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศนะคะต้นมะขามยักษ์อายุพันปีนะคะแล้วก็เป็น รูปปั้นคู่นะคะขุนแผนกับนางพิมพ์นะคะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศนะคะในคุ้มขุนแผนนะคะจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ บรรยากาศนะคะเพื่อนๆค่ะ เข้ามาแล้วนะคะก็เจอป้ายนะคะ ป้ายคุ้มขุนแผนนะคะเพื่อนๆค่ะด้านหน้าทางเข้า กล้วยไม้ว่าทำไมมันสวยจัง <laughs> เป็นของปลอมนะคะเพื่อนๆค่ะ ใช่ไหม ทำได้เหมือนของจริงเลยนะคะ นี่นะคะอนุสรณ์ ศูนย์ข้อมูลนักท่องเที่ยวนะคะอบจ.สุพรรณบุรีนะคะ เราจะติดจะติดไอ้ลิขสิทธิ์ไหมคะเพลง บริเวณร่มรื่นนะคะด้านในนะคะ มีรูปเหมือนเกจิอาจารย์หลายท่านเลยนะคะเพื่อนๆค่ะตรงลานตรงนี้นะคะ ก็เป็นวันธรรมดานะคะเพื่อนๆค่ะบรรยากาศก็เงียบนะคะ เมย์ก็อาจจะตัดคลิปเป็น อี พี อี พี ไปนะคะเพราะว่าวันนี้มาหลายที่นะคะเพื่อนๆค่ะแบตก็จะหมดด้วยนะคะไม่ทราบว่าจะหมดตอนไหนนะคะ ก็ ถ่ายเป็นภาพนิ่งนะคะเพื่อนๆค่ะเออเป็นแนวตั้งนะคะเพราะไม่มี ไม่มีไม้ ไม้ขากล้องเซลฟี่มานะคะมันถ้าเป็นแนวนอนแล้วมันมันถือลำบากนะไม่เหมือนแนวตั้ง นะคะขุนแผนกับม้าสีหมอกนะคะตรงนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศภายในร่มรื่นนะคะก็มีศาลต่างๆเยอะเลยนะคะ นี่เป็นตรงนี้เป็นจะเป็นหอเสภานะคะ ต้นมะขามยักษ์อายุพันปีนะคะตรงนี้
เรามาไม่เคยมาเลย
มะขามยักษ์อายุพันปีนะคะเพื่อนๆค่ะ ต้นใหญ่มากๆเลยนะคะ เมื่อกี้มันย้อนแสงนะคะ ด้านนู้นย้อนแสง <laughs> ตรงนี้ย้อนแสงมันจะไม่ชัดนะคะ ขามใหญ่พันปี ก็ก่อนหมดนะคะ เมย์ก็จะรีบแล้วนะเพื่อนๆค่ะ <laughs> ไม่รู้แบตจะหมดตอนไหนนะคะ ไงก็ขอให้เดินเข้าไปด้านใน ก่อนนะคะ ที่คุ้มคุณนู่นนะคะเพื่อนๆค่ะ เมื่อกี้ที่ รูปปั้นเกจิอาจารย์นะคะ ตรงนี้ก็มีชื่อติดไว้นะคะ เยอะหลายองค์เลยนะคะเพื่อนๆค่ะหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดองค์นะคะ ก็เกจิอาจารย์นะคะ แปดเก้าองค์นะนู่นนู่นนู่นนะคะเพื่อนๆค่ะตัวลูกสาวกับลูกชาย <laughs> ลูกสาวไปแอบไปแอบทำอะไรยุ่งโยงยุ่งโยกอยู่นู่นนะคะตอนนี้ ขึ้นไปได้ไหมบน ไปเดี๋ยวขึ้นไปชมบนคุ้มกันนะคะ ก่อนที่เมย์จะแบตหมดนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็บริเวณด้านในร่มรื่นมากๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ของดีบ้านฉันนะคะ รูปปั้นขุนแผนกับม้าสีหมอกนะคะด้าน ก็ขึ้นมา ด้านบนนะคะ มาชมคุณขุนแผนนะคะ เหมือนแบตจะหมดนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวไม่รู้หมดตอนไหนนะคะเพื่อนๆค่ะ